ปีหนึ่งเก้าสิบเอ็ดทั่วยุโรปกำลังฟื้นฟูจากแผลเป็นของสงครามครั้งใหญ่ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ มีเรื่องราวของพอล แอมเดอุส เดียนัก ครูชาวสวิส ผู้หนึ่งซึ่งมีเรื่องราวลึกลับซ่อนอยู่ ป่วยหนักจนต้องเข้าสู่ห้องนิทราเข้าสู่อาการโคม่าเป็นเวลานานถึงหนึ่งปี เต็มเขาไม่รู้เลยว่าการหลับครั้งนี้ไม่ใช่การหลับธรรมดา สติของเขาถูกส่งผ่านเวลาไปเกินหลายศตวรรษไปยังปีคริสต์สามเก้าหกดีนักพบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่ทั้งคุ้นเคยและแปลกประหลาด เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำอยู่ร่วมกับซากปรักหักพังของอดีตอันแสนวุ่นวาย เขาไม่รอช้าที่จะเรียนรู้ว่าผู้คนในปีคศที่สามเก้าหกรู้เรื่องการเดินทางข้ามเวลา พวกเขารอคอยเขาอยู่ บันทึกประสบการณ์ของเขาไว้เป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ เขาค้นพบโลกที่ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ของการตัดสินใจของตนเอง โลกที่เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่ก็แฝงไปด้วยอันตราย การเดินทางของเขายังไม่จบลง การเดินทางของดีนักนั้นช่างน่าตกใจ เขาตื่นขึ้นมาในห้องสีขาวสะอาด เขามองไปรอบป้ายด้วยความสับสน พยายามทำความเข้าใจกับสภาพแวดล้อมใหม่ พลังงานบางอย่างที่เขาไม่รู้จักกำลังสะเทือนอยู่รอบตัว อุปกรณ์แปลกๆเงียบกริบและดูล้ำสมัยวางอยู่รอบไป เขาไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร เขาเปล่งเสียงออกมา เสียงของเขาแหบแห้งและสั่นเครือ แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจหนาวเยียบและโหดร้าย เขาเป็นนักโทษหรือเปล่านะ หรือเป็นแค่หนูทดลองในเกมส์ที่ใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ เขาหลับตาลง พยายามอย่างหนักที่จะตื่นจากฝันร้ายนี้ เขาได้รับการต้อนรับจากผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีดวงตาสีฟ้าที่ดูเฉียบคม แต่หน้าของเธอนั้นดูสงบ เธอแนะนำตัวเองว่าเป็นผู้พิทักษ์ และบอกว่าการมาของเขาเป็นสิ่งที่รอคอยอยู่แล้ว เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับหายนะครั้งใหญ่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำลายล้างโลกอย่างรุนแรง โลกที่เขารู้จักโลกของเขา หายไปแล้ว เธอเล่าว่ามนุษยชาติเกือบจะสูญพันธุ์ แต่พวกเขาก็รอดชีวิตมาได้ พวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และสร้างโลกขึ้นมาใหม่ บนรากฐานของความสามัคคี และความรู้โลก ในปีคศสามเก้าหกไม่ได้ถูกแบ่งแยกตามประเทศอีกต่อไป แต่แบ่งออกเป็นทวีปต่างกัน การตัดสินใจต่างกันเกิดขึ้นร่วมกันเพื่อเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษย์ อนาคตที่อยู่ตรงหน้า อนาคตที่งอกงามขึ้นมาจากเถ้าถ่านของหายนะ ทำให้เขารู้สึกทั้งหวาดกลัว และตื่นตะลึงในเวลาเดียวกัน ผู้พิทักษ์พาเขาเดินชมศูนย์กลางความทรงจำเป็นห้องสมุดขนาดมหึมา ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ทั้งหมดของมนุษยชาติเอาไว้ เอาไว้ผ้า โฮโลแกรมเต้นระยิบระยับอยู่ตรงหน้า แสดงให้เห็นถึงคลื่นโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เขาได้เห็นความก้าวหน้าทาง technology ใหม่ใหม่ สิ่งประดิษฐ์อันน่าทึ่งเกินกว่าความเข้าใจของศตวรรษศตวรรษที่ ยี่สิบ จะคาดคิด เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยพลังงานสากล สกุลเงินโลกที่เข้ามาแทนที่เงินตราแบบเดิม เขาได้เห็นภาพของเมืองขนาดใหญ่ที่พึ่งพาตนเองได้ ใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างยั่งยืน ยิ่งเขาได้เห็นมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งตั้งคำถามถึงที่ของตัวเองในโลกใหม่นี้มากขึ้นเท่านั้น ความกลัวในตอนแรกเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความอยากรู้อยากเห็นอย่างระมัดระวัง ดีเนชรู้สึกท่วมท้นกับข้อมูลมากมาย แต่เขาก็พบกับความสงบสุขในโลกใหม่ใบนี้ เสียงคำรามของเครื่องจักรสงครามหายไปหมดสิ้น แทนที่ด้วยเสียงเบาของ technology ที่ที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน อากาศบริสุทธิ์ ท้องฟ้าสุดต่างจากท้องฟ้ามืดครึมในยุคของเขา โดยสิ้นเชิง เขาเห็นเด็กเล่นสนุกกันอย่างมีความสุขในสวนสาธารณะเขียวขจี เสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปทั่ว เขาเห็นผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ และภูมิหลังอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ความหวาดกลัวจากการแบ่งแยกและอคติ ดูเหมือนจะเป็นเพียงเศษซากจากอดีตในช่วงเวลาสั้นเช่นนั้น เขาปล่อยให้ตัวเองเชื่อในโลกในอุดมคติแห่งนี้ ยิ่งดีนักได้สัมผัสกับสังคมที่ดูสมบูรณ์แบบนี้ ลึกลงไปเท่าไหร่ เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความสอดคล้องที่น่าขนลุก ผู้คนแม้จะมีความสุขแต่กลับไร้ชีวิตชีวา ขาดปราดประกายของความเป็นปัจเจกบุคคล ที่เขาเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ เขาได้เรียนรู้ว่าของใช้ส่วนตัวนั้นมีน้อยมาก ถูกมองว่าไม่จำเป็นในโลกการแบ่งปันศิลปะดนตรีและวรรณกรรม แม้ว่าจะได้รับการส่งเสริมแต่กลับไร้อารมณ์ดิบและความเป็นปัจเจกบุคคล แบบที่เขาเคยชื่นชอบยึดติดอยู่กับกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด เขาเริ่มตั้งคำถามถึงราคาที่ต้องจ่ายสำหรับยูดกืดยูดเปียนี้ คำถามของเขาเกี่ยวกับข้อจำกัดของอิสรภาพส่วนบุคคลนั้น ถูกกลบด้วยคำตอบที่สุภาพ แต่บ่ายเบี่ยง เขารู้สึกถึงความตึงเครียดที่อยู่ภายใต้พื้นผิวที่ดูกลมกลืน ความรู้สึกไม่สบายใจที่ซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องเล่าที่ถูกควบคุมอย่างระมัดระวัง เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การปรับตัว ซึ่งเป็นกระบวนการที่พลเมืองทุกคนต้องเข้าร่วมเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี เขาได้รับแจ้งว่ากระบวนการนี้ช่วยให้แต่ละคนค้นหาสถานที่ของตนในสังคม เพื่อให้มั่นใจว่าทักษะและความสามารถของพวกเขาจะถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่เสียงกระซิบแห่งขัดแย้งก็เริ่มตะเทงนองละเกวงเตงเขา เล็ดลอดเข้าหู ข่าวลือเกี่ยวกับผู้ที่ต่อต้าน การปรับตัว ผู้ที่โหยหาอิสรภาพในการเลือกเส้นทางของตนเอง ความไม่สงบที่เพิ่มขึ้นรบกวนจิตใจของเขา ตอนนี้ดีเอนาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งประทับใจและกังวลใจ เขาจึงได้ไปปรึกษาผู้พิทักษ์เขาได้เล่าถึงความกังวลใจ สิ่งที่เขาสังเกตเห็นเกี่ยวกับการขาดอิสระภาพส่วนบุคคล และข่าวลือเกี่ยวกับการต่อต้านที่เขาได้ยินมา ผู้พิทักษ์รับฟังอย่างใจเย็นใบหน้าของเธอ เรียบเฉย จนเดาความรู้สึกไม่ออก เธอยอมรับว่าเส้นทางที่พวกเขาเลือกนั้นต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ถึงจะนำมาซึ่งความสงบสุขและความมั่นคง ความเลวร้ายในอดีต สงครามการทำลายล้างสิ่งแวดล้อมบังคับให้พวกเขาต้องตัดสินใจอย่างยากลำบากโลกในปีเคซี สามแปดเก้าสองหกนั้นยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอยืนยันว่ามันพัฒนาไปมากแล้ว เมื่อเทียบกับความวุ่นวายและความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ บทสนทนาจบลง ทิ้งให้ดีเอนาครุ่นคิดกับคำถามมากมายที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ดีนักรู้สึกไม่สบายใจยังบอกไม่ถูก เขาจึงตัดสินใจไปที่ศูนย์บันทึกความทรงจำ ดีนักใช้เวลาหลายชั่วโมงศึกษาบันทึกประวัติศาสตร์ ไล่เรียงเหตุการณ์ในอดีตที่นำไปสู่ปัจจุบัน เขาเห็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่หายนะ ครั้งใหญ่ สัญญาณเตือนที่ถูกเพิกเฉย ความโลภของมนุษย์ที่นำไปสู่ความหายนะ เขาเห็นความปรารถนาที่จะก้าวหน้า ความกระหายในอำนาจ และความโลภนำไปสู่การเผาเมล็ดพันธุ์แห่งการทำลายล้าง เขาเห็นถึงการเพิ่มขึ้นของปัญญาประดิษฐ์ และการแสวงหาความก้าวหน้าทาง technology อย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งท้ายที่สุดก็ย้อนกลับมาทำร้ายมนุษย์ เขาเห็นระบบนิเวศล่มสลายทรัพยากรธรรมชาติหมดไป และการต่อสู้ดิ้นรนของผู้ที่ยังหลงเหลืออยู่ ความรู้สึกผิดชอบชวนหนักอึ้งถาโถมเข้าใส่เขา เขาต้องหาทางเตือนพวกเขาบอกเล่าบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ไดอาน่าได้ยินเรื่องเล่าที่เล่ากระซิบกระซาบกันเกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งที่รู้จักกันในนาม เขตต้องห้าม เป็นพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลที่ไม่ถูกแตะต้อง โดย technology ของสภากลางว่ากันว่าเป็นที่หลบภัยของผู้ที่ถูกเนรเทศด้วยความปรารถนาที่จะค้นหาความจริงและความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเชื่อมต่อกับมนุษย์อย่างแท้จริง จึงมุ่งมั่นที่จะค้นหาชุมชนลับแห่งนี้ เขาค้นพบว่าสภากลางจำกัดการเข้าถึงพื้นที่นี้ โดยอ้างถึงความกังวลด้านความปลอดภัยและความจำเป็นในการรักษาสมดุลทางธรรมชาติอันเปราะบาง แต่ไดอาน่าสงสัยว่ามีแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นกว่านั้น เขาหวั่นเกรงว่าสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหากมนุษย์ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตแบบอื่น เขาแสแสงหาความรู้รวบรวมแผนที่กระจัดกระจายและข้อความที่เข้ารหัสจากหอจดหมายเหตุที่ซ่อนอยู่ไดอาน่า ชายผู้มาจาก ยุคอื่นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่ไม่คาดคิด ไดนาชเตรียมตัวสำหรับการเดินทางด้วยข้อมูลที่เขารวบรวมมาจากศูนย์กลางความทรงจำความรู้สึก เร่งรีบไปในใจเขา ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี่ไม่ใช่แค่ภารกิจแต่มันคือการเดินทางเพื่อหาคำตอบให้กับชีวิตของเขา เขารู้ดีว่าอันตรายมีอยู่รอบตัวทุกย่างก้าวคือความเสี่ยงที่ต้องเผชิญหน้าสภาพโลก แม้ภายนอกจะดูเป็นมิตร แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วย technology ล้ำสมัยที่คอยจับตาดูทุกการเคลื่อนไหว พวกเขาพร้อมที่จะจับกุมทุกคน ที่กล้าท้าทายอำนาจไดนาชจึงต้องวางแผนทุกอย่างอย่างรอบคอบเขาอำลาเพื่อนใหม่ ด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ พวกเขาคือกลุ่มคนที่เชื่อมั่นและคอยสนับสนุนเขาเสมอเสมอมาสิ่งที่พวกเขามอบให้เขาได้มีเพียงเสื้อผ้าที่ถูกดัดแปลงพิเศษเพื่อโลกเบเลียงเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนแผนที่คร่าวของพื้นที่ต้องห้ามและอุปกรณ์สื่อสารแบบเข้ารหัส versus มันคือสิ่งเดียวที่จะทำให้เขาติดต่อกับโลกภายนอกให้อัมโรเข้าเงินได้ เสียงอึกทึกของเมืองถูกแทนด้วยเงียบกันทันที่นี่ที่เขาก้าวพ้นเขตแดนอากาศที่นี่แตกต่างออกไปสดชื่นด้วยเสียงใบไม้และเสียงแมลงที่ดังก้องกังวานการเดินทางสู่เขตต้องห้ามไม่ใช่แค่การตามหาความจริง แต่มันคือการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของการเป็นมนุษย์ การเดินทางสู่เขตต้องห้าม ไม่ใช่แค่การตามหาความจริง แต่มันคือการเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของการเป็นมนุษย์ นี่คือการเดินทางแห่งการค้นพบและการปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริง ดีเอนาโคมุ่งหน้าสู่เขตต้องห้าม เขาเดินเท้าเป็นเวลาหลายวัน โอบล้อมไปด้วยแมกไม้เขียวขจี ความเงียบ ความเงียบ อันน่าอึดอัดของเมืองที่ถูกควบคุมหายไป ที่ด้วยที่ด้วยเสียงดนตรีจากธรรมชาติ เขาดูดาวเพื่อนำทางเดินทางตามแผนที่เอาใจที่เพื่อนของเขามอบให้ เส้นทางเต็มไปด้วยอันตราย เขาต้องปีนหน้าผาสูงชัน และข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกราก เป็นครั้งแรกในรอบที่รู้สึกเหมือนเป็นนิรันดร์ที่เขาได้นอนหลับใต้ท้องฟ้าเปิด อันตรายแฝงตัวอยู่ทุกย่างก้าวสัตว์ร้ายเฝ้ามองเขา ภัยคุกคามจากโดรนของสภาพกลางลอยวนอยู่บนท้องฟ้า แต่เขาก็ยังคงก้าวต่อไปด้วยความหวัง ความหวังถึงอนาคต ที่มนุษยชาติยังคงเห็นคุณค่าในจิตวิญญาณของตน แต่ละก้าวคือชัยชนะแต่ละวันใหม่ คือเครื่องพิสูจน์เธอ อึงความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเขา เขายึดมั่นกับความหวังที่จะได้พบกับกลุ่มคนที่ถูกขับไล่ค้นหาสัญญาณในใดๆของพวกเขา บทที่สอง การเผชิญหน้าดีเอ็นอาร์เดินโซซัดโซเซเข้าไปในที่โล่งเขาเหนื่อยล้าอ่อนเพลียทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความยากลำบาก รู้สึกราวกับว่าเขาหลงทางอยู่ในป่าลึกตรงกลาง ลานมีกระท่อมไม้เก่า ปล่อยควันลอยขึ้นมาจากปล่องไฟ นี่อาจเป็นสถานที่ที่เขาตามหามานานหรือเปล่า ความหวังริบหรี่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ความหวังแล่นเข้ามาในในใจ นี่มันจริงหรือ เขาเจอพวกเขาแล้วใช่ไหม หัวใจของเขาเต้นแรงแรงด้วยความตื่นเต้นและความกลัว เขาเดินเข้าไปใกล้ๆมือของเขา จับอาวุธเก่าแก่เอาไว้แน่นเป็นอาวุธที่หลงเหลือมาจากอดีต เขาก้าวอย่างระมัดระวังอันตรายอาจแฝงตัวอยู่ทุกที่ เขารู้ว่าสภามีอำนาจเฝ้ามองพื้นที่บริเวณนี้ อยู่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาอาจถูกจับตามอง ดังนั้นเขาจึงต้องระอบคอบเป็นพิเศษ พวกเขาจะไม่ยอมให้เข้ามาแทรกแซงระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดและโหดเหี้ยม เขาตะโกนเรียกเสียงแหบแห้งจากการไม่ได้ใช้งานงานงานมาหลายวัน เขาต้องคำตอบอย่างยิ่ง มีใครอยู่ไหม เสียงของเขาดังก้องไปทั่วแล้วก็เงียบหายไปในป่า ความเงียบเข้าปกคลุมราวกับธรรมชาติกำลังเงี่ยหูฟัง เสียงเรียกของเขาทันใดนั้นก็ปรากฏร่างหนึ่งออกมาจากกระท่อมเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมองมาที่ดีเอ็นชออย่างพิจารณาดวงตาของเธอเฉียบคมไม่หน้ากรานแดดกรานฝนเสือเพ้าเรียบง่าย เห็นได้ชัดว่าเธอผ่านการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดมาอย่างโชกโชน เธอมองเขาอย่างไม่ไว้ใจมือของเธอวางอยู่บนด้ามมีดที่ทำขึ้นอย่างหยาบเป็นเธอพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อ เจ้าเป็นใคร เธอถามเสียงเรียบ แต่หนักแน่น อะไรนำพาเจ้ามาที่นี่ ดวงตาของเธอจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของดีเอนาช ดีเอนาชลังเลไม่แน่ใจว่าควรจะตอบอย่างไร เขาต้องหาคำพูดที่เหมาะสม เขารู้ว่าต้องเลือกคำพูดให้ดี คำพูดเพียงคำเดียวอาจทำลายทุกอย่างได้ การเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำลายความวางใจอันน้อยนิดที่เขากำลังสร้างขึ้น เขาจึงเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง ข้าชื่อดีเอนาช เขาพูดเสียงเบา พยายามควบคุมไม่ให้เสียงสั่น ข้าเดินทางมาเกินเพื่อตามหาพวกท่าน ข้าต้องการความช่วยเหลือ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความหวัง ผู้หญิงคนนั้นจ้องมองเขาอยู่ครู่หนึ่ง ใบหน้าของเธอเรียบเฉย ยากที่จะคาดเดาความคิด และเธอก็ผายมือเชิญให้เขาตามมา ตามข้ามา ตามข้ามา เธอพูดเสียงเบาลงเล็กน้อย เราจะรับฟังเรื่องราวของเจ้า แต่ข้าขอเตือนไว้ก่อน คนแปลกหน้า ทุกคนล้วนไม่น่าไว้วางใจ ไม่ใช่ทุกคนที่พบเจอในป่าแห่งนี้จะเป็นอย่างที่เห็น เจ้าต้องระวังตัวไว้ ตอนที่หนึ่ง แวบหนึ่งจากแดนไกลไดนาชก้าวเข้าไปในกระท่อมหญิงผู้นั้นปิดประตูตามหลังเขา เขาเขาพบว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้า แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยริ้วรอย แต่แฝงไว้ด้วยความเมตตา บ่งบอกถึงชีวิตที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทุกเส้นริ้วรอย คือร่องรอยแห่งกาลเวลาและประสบการณ์ พวกเขาคือกลุ่มคนที่ถูกสังคมลืมเลือนผู้พิทักษ์ความจริงที่ถูกลืม พวกเขาผลักไล่สัตว์ให้อยู่ชายขอบแต่กลับผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น พวกเขาทักทายชายแปลกหน้าที่มาจากต่างยุคสมัย ด้วยความระแวงปละสงสัย ใครรู้เรื่องราวและความรู้ที่เขานำมา พวกเขามอบอาหารและที่พักพิงให้เขา เขาตอบรับด้วยความซาบซึ้ง น้ำใจเล็กๆน้อยเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เขารู้สึกได้ว่าตัวเองได้พบประกายแห่งความเป็นมนุษย์ สิ่งมีค่าในโลกที่กำลังจะสูญสิ้นนี้ไป เขาเล่าเรื่องราวของเขา การเดินทางข้ามเวลาจุดตัดระหว่างอดีตและอนาคต เผยเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเปิดเผยประสบการณ์จากโลกของเขา โลกที่ทั้งสวยงามและน่าหวาดหวั่น โลกที่เทคโนโลยีและจิตวิญญาณของมนุษย์ขัดแย้ง เกะอันพวกเขาตั้งใจฟังด้วยสีหน้าสราซอยและเข้าใจในเวลาเดียวกัน แต่ละคนล้วนเห็นบางส่วนของชีวิตตัวเองในเรื่องราวของเขา พวกเขาเห็นถึงความผิดพลาดในการออกแบบของสภาระดับโลก ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่ออนาคตของมนุษยชาติ พวกเขาเลือกที่จะอยู่โดดเดี่ยว ปกป้องคุณค่า ที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นหัวใจสำคัญของความเป็นมนุษย์ คุณค่าเหล่านี้แค่คือรากฐานของตัวตนและการดำรงอยู่ของพวกเขา เรื่องราวของไดนาชเป็นเหมือนคำเตือนที่น่ากลัวเป็นภาพสะท้อนอนาคตที่อยู่บนขอบเหวคำเตือนที่ส่งผลต่อชะตากรรมของพวกเขา และมนุษยชาติทั้งหมดในฐานะผู้พิทักษ์อดีตที่ถูกลืมเลือน พวกเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่โลกอนาคตที่ดีกว่า กุญแจที่เต็มไปด้วยปัญญาจากอดีต และความหวังสู่อนาคต แต่พวกเขาจะหลุดพ้นจากการควบคุมที่เข้มงวดของสภาระดับโลกได้หรือไม่ การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา และไดนาชาชายผู้มาจากโลกอนาคต จะสามารถเชื่อมสองโลกที่กำลังปะทะกันนี้ได้หรือไม่ สะพานเชื่อมระหว่างอดีตและอนาคต จุดที่ชะตากรรมของมนุษยชาติถูกกำหนดคำเตือนทางกฎหมาย ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรม Amazon Associates และโปรแกรมพันธมิตรอื่น ฉันจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการซื้อที่ผ่านการรับรอง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับคุณ ต้องการสร้างวิดีโอแบบนี้หรือเปลี่ยนข้อความให้เป็นวิดีโอที่น่าทึ่งได้ในไม่กี่วินาที รับ เอ ไอ ฟรี และปลดปล่อยศักยภาพความคิดสร้างสรรค์ของคุณ คุณสามารถสร้างวิดีโอได้ดีกว่าของฉันอีกนะ ไม่จำเป็นต้องใช้โปรแกรมตัดต่อ คำตอบรอคอยอยู่ท่ามกลางม่านหมอกแห่งกาลเวลา ในเรื่องราวการเดินทางสุดพิเศษที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ทุกย่างก้าวคือการค้นพบใหม่ ทุกการค้นพบคือความหวังใหม่